สักขอบตาอายไลเนอร์เอ๊ะสักคิ้วไปกี่วันแล้วนะครูเปา
น่าจะ4 วันแล้วนะ
4 วันแล้วนะพี่เนาะสักคิ้วไป4 วันละ ลูกค้า สักคิ้วก็กลัวเจ็บสักตาก็กลัวเจ็บนะคะ กลัวหมดพอทำจริงๆเข้าไม่เจ็บเลย นะคะคือคนสมัยก่อนจะกลัวเรื่องสักตา กลัวกันมากๆนะคะกลัวมันจะเจ็บเพราะสมัยก่อนเขาสักตาเขาสักสดกันนะครูเปาเนาะ
ใช่ค่ะ
เขาสักสดกันตอนนี้สักตาใส่ยาชาแล้วยาชาตอนนี้ยาชามีหลายเกรด นะคะยาชามีหลายเกรดมากนะคะ คิ้วต้องเป็นน้ำตาลเข้มนะคะอันนี้4 วันแล้วคิ้วนะคะ ส่วนตาสักสับไปสลับไปสลับมานะคะ สักตาเนี่ยไม่เจ็บจะเสียวมากกว่า เสียวเอ๊ะมันจะโดนไหมมันจะโดนตาไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะแล้วยิ่งคนตาเล็กๆตาปลาดุกนะคะ พอเราไม่สักตาแล้วมองทั้งหน้าเห็นแต่ใบหน้าไม่เห็นลูกตาคิ้วบางๆตาปลาดุกพวกนี้นะคะ อย่างเงี้ยคือเป็นโหงวเฮ้งที่พลาด คิ้วต้องมีตาก็ต้องแบบเป็น คนตาเล็กๆอ่ะเขาเรียกตาปลาดุกนะคะจะต้องสัก inner eyeliner เพื่อให้ดูว่าขนตาหนาเพื่อให้ดูว่าตาโตขึ้นนะคะ เราไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดค่ะสักตาเนี่ยไม่ได้เจ็บเลยนะคะ แต่สีต้องดีนะถ้าสักเหมือนสมัยก่อนมันจะเขียวๆมันจะเขียวๆแต่สักสมัยนี้ไม่เขียวค่ะดำก็คือดำเลยน้ำตาลดำเข้มเลย เช็ดดูสิครูบาอาจารย์อยากดู เช็ดเปียกดูเลย เช็ดสำลี นะคะ เนี่ยมันจะดำเนี่ยอันนี้คือสีอัลฟาเนาะ สีอเมริกาถ้าเป็นสีเคมีมันจะไม่ดำอย่างนี้นะมันจะเขียว ถ้าสีเคมีจะไม่ดำอย่างนี้นะจะเขียวค่ะ อันนี้เป็นสี นาโนจะดำดำแบบดำสวยดำเหมือนผม ไม่เขียวไม่ดำนะคะ ไม่เขียวไม่เทาแต่มันจะดำ ดำสนิทนะ สักตาไม่เจ็บค่ะวางยาชาแล้วนี่คือตานี่ชาหนักไปเลย แต่จะเสียวๆแป๊บๆๆๆแค่นั้นนะคะมันเจ็บไม่เจ็บหรอกค่ะมันจะเสียวนะคะ ใครอยากสักตาครูเปล่า 3,999 บาท นะคะสาขาอุดรธานี ถึงวันที่31นี้เท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ใครจะเรียนสักตาก็ง่ายค่ะตอนนี้แต่ต้องเป็นสีนาโนนะสีเคมีเราไม่แนะนำนะมันจะเขียว นะสักตาไม่เจ็บอย่างที่คิดค่ะ สบายมาก สวยมากๆเลยเห็นไหมคะ